วันนี้กับกิจกรรม The Secret Santa นะคะ Fan Meeting ของเรา ก่อนอื่นเลยวันนี้เป็นพรีเซนเตอร์ของ Beauty Buffet อ่ะ
ใช่ครับผม
ก่อนอื่นเราปรบมือให้ Beauty Buffet ก่อนได้ไหมคะสำหรับกิจกรรมนี้
ครับ ใช่ใช่ใช่ต้องขอบคุณ Beauty Buffet จริงๆแหละครับผมเพราะว่าถ้าไม่มี Beauty Buffet ก็อาจจะไม่ได้มาเจอกันในวันนี้ด้วยครับ
อื
ดีใจดีใจมาก
ม ได้เลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นให้เล่าบรรยากาศการร่วมงานกันเลยดีกว่า
โอ้
เป็นยังไงบ้าง เอาตั้งแต่ photoshoot เลย
สนุกมากครับผมพวกวันถ่าย เค วี หรือวันถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยเรา happy มากๆเป็นวันที่เราทำงานแล้วเหมือนไม่ได้ไปทำงานอะ
เอ้า ได้เหรอ มันมัน happy ขนาดไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าพี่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 ทีมงานทุกคนก็คือแบบคอยคอยดูแลเราดีมากๆแล้วแบบ take care เราดีมากๆถ้าเกิดแบบเห็นเรายมยมง่วงๆหน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาจะแบบช่วยบิวช่วยแบบเอ้ยดีแล้วรอนะอะไรอย่างเงี้ยช่วยบิวทำให้แบบเรา
อ่า
happy กับการทำงานอะไรอย่างงี้ด้วย
ค่ะนึกว่าพี่คนลุกมาเต้นหมูเด้งเราชวนเราเต้นด้วย
ถ้าเต้นได้ว่าพี่เขาน่าจะเต้น
แล้วเราเต้นได้เปล่า
อะยังไงนะ
เอ้ยเอางั้นเลยเหรอเอาหมูเด้งเอออ่ะซ้อมซ้อมซ้อมได้ต้องหยอดน้ำมันสักหน่อยเดี๋ยวจะดีขึ้นนะคะ
ครับครับใช่ใช่ใช่
So we were sharing about the feeling and the atmosphere working together with Beauty Buffet. He said he's absolutely delighted. He's enjoyed the working atmosphere together because the brand take a really good care of him. So shout out to Beauty Buffet ค่ะ เฮ้เอาละค่ะคำถามต่อไปดีกว่า
ครับ
กับเรื่องของเราเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะไหนขอชื่อเต็มๆของผลิตภัณฑ์ของเราให้ชื่นใจหน่อย
ครับผม Invisible Sunscreen นะครับผมจาก Beauty Buffet นั่นเองครับ
ซ้อมมาดีเป๊ะเวอร์เป๊ะเวอร์ลองถามสิว่าทุกคนทามาหรือ
มีใครทามาบ้างครับ อ่าแน่นอนแน่นอน
เพราะว่าทาแล้วเหมือนไม่ได้ทา
แน่นอน ใช่ใช่ก็อย่างที่ตามคอนเซ็ปต์พี่เขาเลยก็คือกันแดดล่องหน
อ่า
ถ้าเหมือนไม่ได้ทาครับผมซึ่งตัวผมเองเนี่ยด้วยความที่แบบเป็น อ๋อโอเค
ด้วยถือด้วยอืม
ได้ครับนี่ด้วยความที่แบบตัวผมเองเป็นเด็กผู้ชายด้วยใช่ไหมครับผมอาจจะ ไม่ค่อยได้ทาพวกแบบเอ่อ sunblock หรือว่าพวก sunscreen อะไรพวกนี้เท่าไหร่เลยครับผมเพราะว่าทาอย่างแรกคือเหนียว
อืม อ่าใช
เหนียวเนอะหนะมากแล้วเวลาผมกิจกรรมผมค่อนข้างจะ
่
adventure ไงครับผมผมก็แบบจะต้องออกไปข้างนอกไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเจอเหงื่อเจออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ เอ๊ะไม่สบายตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่า เอ่อสำหรับ Invisible Sunscreen ก็อย่างที่เขาบอกคือกันแดดล่องหนทาก็คือไม่เหนียวเนอะหนะและก็คือสามารถซึมไวได้ด้วยทาแล้วหลับเลย
เอ้ย
อ๋อ
เอางั้นเลยเหรอ
คนละซึมไม่มีใคร
ไม่ใช่
ไม่
พี่กำลังแบบพี่ควรจะตบมุกซึมนั้นดีไหม
คนละซึมคนละซึม
อ๋อ คนละซึมโอเคไม่ซึมไม่หลับ
อ่าใช่แต่ดีมากๆดีมากไม่เหนียวเนอะหนะแล้วก็ถูกจริตสำหรับเด็กผู้ชายอย่างผมมากๆถูกจริตถูกจริต
ถูกจริต จริตผู้ชาย ก็แม่แม่เลี้ยงมาไงก็เป็นแบบนี้แหละแม่แม่เลี้ยงมา
ใช่ใช่ใช่ครับ
ไม่ซึมไม่หยานะคะ We were talking about the texture of the products, that it's really fast to absorb. It just feels invisible to your skin, very comfortable, very light. And for me who loves outdoor activities, I personally enjoy using the product so much.
ครับผม
Okay. ชอบการตบมุกพี่แบบทันทีมากๆเลยค่ะอ่ะ
<laughs>
แฟนๆ ก็ใช้แล้วน้องกราฟก็ใช้แล้วเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวยังไงวันนี้เรามีกิจกรรมดีๆ อาจจะไม่ได้ออกไปข้างนอกแหละแต่บอกเลยว่าเสียเหงื่อได้แน่นอน
โอ้ ครับ แน่นอนครับผม
อืม เอาละค่ะ
เดี๋ยวจะให้ทุกคนวิดพื้นกัน
<laughs> เราต้องวินโชว์ก่อนไปอินได้ใช่ไหมได้ใช่ไหม โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ค่ะอ่ะ ให้ทุกคนเก็บภาพน้องกราฟก่อน เก็บภาพต้นคริสต์มาสและซานตาคลอสของเราก่อนนะคะ
เหมือนต้นคริสต์มาสที่มีแบบ invisible sunscreen ห้อยอยู่
อ่า ใช่ไหมมี ornament นะคะ เป็นของตกแต่ง นี่ต้นคริสต์มาสของเราพร้อมแล้วที่จะมอบความสุขให้กันและกันค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามีกิจกรรมร่วมสนุกกัน เห็นบอกว่าพี่ๆเขาฟิตมามาก
โอ้เอาพูดแล้วนะครับ
เออ พูดแล้ว
ผมขอผมขอเรื่องหนึ่งได้ไหมผมบอกแล้วในตอนวันคอนเสิร์ตบอกให้ทุกคนเตรียมร่างกายมาดีๆครับผมแต่เห็นจบจบคอนเสิร์ตผมในทวิตแบบโอ้ปวดเข่าปวดหลัง
อ่า คือเราใช่ไหม
ปวด หมายถึงพี่แฟนคลับ
นี่แหละไขข้อเนาะทุกคนไขข้อนะคะอ่ะยังไงนะคะ
ครับ
ยังไงนะคะ ไขข้อกลับเราแบบไม่ดี
ตัวผมเองตัวผมเองเลย
อ่ะได้แต่เกมต่อไปนี้ไม่ได้ต้องใช้ไขข้อมากนะ
ครับ
แต่ต้องดูว่าเสียงในใจของทุกๆคนเนี่ยจะส่งถึงน้องกราฟได้หรือเปล่าอ่า
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเล่นเกมกันนะคะ The first game is to do a clue game. Gulf will wear a headphone playing a super loud music so he couldn't hear you at all. What you have to do is you will see the clue here. You make sure to use your body language to convey to him. If he get the correct answer, you get the point. And the team with the most point, the highest point, will get a chance to receive the prize from his hand. Alright, sound tempting, isn't it? Okay, พร้อมเล่นเกมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนั่งมันจะโชว์ท่าไม่ค่อยได้ หรือเรานั่งได้ไหมเรานั่ง ยืนดีกว่าเนาะอ่ะน้องกัฟเดี๋ยวยืนก่อนอ่ะยืนก่อนยืนก่อนโอเคกลับยืนกลับยืนกลับยืนจะได้ถ่ายรูปสวยๆชัดๆนะคะอ่ะโอเคหนึ่งเกม เดี๋ยวเราจะมีเวลา เก้าสิบ วินาทีนะคะ
โอเคครับ
ก็ถ้ารู้คำตอบตะโกนออกมาได้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะถ้าสมมติปินบอกอย่างนี้คือถูก แบบนี้คือไม่ถูก โอเค เดี๋ยวเราสื่อสารกันก่อนนะ สื่อสารกันก่อนนะ โอเค ทั้งหมดมีเวลา เก้าสิบ วินะคะ ทีมที่หนึ่งพร้อมไหมคะ ทีมหนึ่งทีมหนึ่งทีมหนึ่งทีมที่หนึ่งทีมที่สองนะคะ โอเค ทีมที่หนึ่งถ้าพร้อมแล้วเวลา เก้าสิบ
โอเค
วินะคะเก้าสิบวิ
ฝั่งนี้ก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ ฝั่งขวาก่อนนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วคำใบ้ที่หนึ่งขึ้นเลย